สวัสดีค่ะพบกับช่องแอ๋ว ชาแนลอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะเป็นแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม3นอยเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่2เดือน7 2564เนาะค่ะเนาะก่อนที่จะไปรับชมกะมาฟังคำเตือนจักหน่อยเนาะจ้ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลสรุปของวันที่1เนาะค่ะ1เดือน7 2564เนาะค่ะเนาะผลที่ออก พิเศษเนาะค่ะ81 00ปกติ75 81 VIP 62 05เนาะค่ะเนาะ แอดก็จะให้เป็นเด่น 1กับ8เนาะค่ะรูดวิ่งเนาะค่ะสายรูดสายวิ่งเนาะค่ะเนาะ ส่วนพิเศษผลที่ออกเนาะค่ะเนาะ ผลที่ออก81นะคะ81 81กับเขาทั้ง ชุดเลยเนาะจ้ะชุดเด่นรูดวิ่งเนาะค่ะเนาะเขาทั้ง1ทั้ง8เลยเนาะค่ะเนาะ ส่วน2ตัว2ตัวกับเขาตรงๆเนาะค่ะ81เนาะค่ะเนาะ81ตรงๆเนาะ00 00กับบ่มีเนาะจะมีแต่10เนาะ00กับมาเขาเลขกำลังวันเนาะค่ะ0แล้วก็1แล้วก็8เนาะค่ะเนาะ0กับรุดนะ00กับรุดเนาะพี่น้องเนาะปกติ75 75กับบ่มีเนาะจะมีแต่85กับรุดเนาะจ้ะเนาะ81 81กับมาเข้าตัวเก่าเนาะจ้ะเพราะว่าเลขตัวเดียวกันเนาะทั้งพิเศษทั้งปกติเนาะค่ะเนาะ เข้าเนาะค่ะเนาะ ตรงๆคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ VIP 62 05เนาะค่ะ62กับบ่มีเนาะค่ะรุดเนาะ05 05กับบ่มีเนาะค่ะรุดคือกัน ส่วนเลขกำลังวันที่ให้ไปกับเขาเนาะจะเขา0เขา8เขา1เนาะค่ะเนาะเด่นรูดวิ่งกับเขาทั้ง1ทั้ง8เนาะค่ะสรุปกับเขาพิเศษเนาะจะ81เนาะ81กับ ปกติกับ81คือกันเนาะค่ะ81บนกับ81ล่างเนาะ เดี๋ยวเราไปตามต่อวันที่2เนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่2เดือน6โอ้เดือน7นะจ๊ะขอโทษขออภัยหลายๆ เดือน7 2564ฮานอย มัดรวม3นอยนะคะเนาะ ฮานอยมัดรวม3นอยก็จะให้เป็น เด่น 4กับ0เนาะค่ะสายรูดสายวิ่งเนาะค่ะสายรูดสายวิ่งเนาะค่ะ4กับ0เนาะจ้ะเนาะผู้ใดมักรูดมักวิ่งก็ลองเอาไปรูดไปวิ่งเบิ่งเนาะค่ะ ส่วน2ตัวเนาะ2ตัวก็จะให้เป็น40 43 44 46 47เนาะค่ะเนาะ49 0จะให้เป็น00 01 03 06 07 09ส่วนเลขกำลังวันก็จะให้เป็น40 61เนาะค่ะ2ตัวก็อย่าลืมไปกลับเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าไปกลับทุกครั้งเนาะ ไปกลับทุกครั้ง แอดก็จะเลือกตัวที่แอดมากให้เนาะค่ะเนาะ06 46เนาะค่ะเนาะ01 49เนาะค่ะตัวที่แอดมากเนาะ ถ้ามักถ้าชอบคือกันก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะเนาะแนวทางก็มีเขาไม่รุดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำๆรวยๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ